รู้กันใช่ไหมครับ ว่าวันนี้นี่ครับ ผมจะ พูดดีๆ ก็ได้ ผมจะ เรียกว่าไงอะ มาถ่ายไฮไลท์หน่อยอะ มันเล่นไม่เก่งหรอกกู แล้วก็มาถ่ายให้ดูอะครับ ไม่เอา ไม่เอาทีมดีกว่า เอาโซโล่เนี่ย ไฮไลท์ไม่ต้องทีมแล้ววะ กูไม่ค่อยรู้อะไรนะครับ เพราะฉะนั้น กูคู่ดีกว่า ไม่นี่ go หยุด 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 เย่เย่ เออ เกือบ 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 สัตว์ แมวไอ้เหี้ย <laughs> Sorry นะครับ บางครั้งก็เผลอพูดคำหยาบบ้างนะครับ งดคำหยาบนะครับ คอมเมนต์อย่าด่ากูนะครับ ไอ้นี่ใครวะ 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 มึงใครวะ ไอ้โด่งเนี่ย มันโด่งชิบหาย เอาวางไว้นี่ อึดหน่อยแล้วก็เต็มขาเลย ผมว่าผมตายเลยนะจังหวะนี้ มันเจอโหดแน่เลย ผมจะลากแบบไม่ยั้งชีวิตนะครับ ลากสุดชีวิตอะไร เออ ไม่ยั้งชีวิตพ่อ เฮดช็อต จะข้ามไปเลยนะครับ โยโย่ ข้ามไปเลยนะครับ เออ กูรู้แล้ว Sorry ได้เวลาฮีโร่นะครับ เพราะว่าต้องสต็อปนะครับ คลิปมันจะยาวเกินไป ถึงพื้นแล้วนะครับ เจอซอง นี่สกินได้ฟรีนะครับ อันนี้ไม่เติมหรอก มันจะไปเติมแล้วก็เติมอยู่ นิดนึง ย้ำว่านิดนึง เพราะว่าอยากได้สกินโจเซฟ มันโหดจริง เวลาเลือดลดเยอะๆ วิ่งอย่างเร็วอะ โอ้ แบบโปรเลยอะ นี่บอลหนึ่งลูก กูทำอะไรได้ เอ้า ปืนชาร์จกับปืนชาร์จอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ เสียเวลา <coughs> เสียงแหบอยู่เฮ้ย กูเจอปืนกลแล้ววะ แลกละกัน เดี๋ยวจะข้ามตอนเก็บของเสร็จเลยนะ <laughs> ตอนไปเจอคน เดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน เฮ้ย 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 รู้สึกมีเสียงตีนใครวะ ตีนตัวเองแหละ ตอนนี้นะครับ ผมเจอคนนะครับ โชว์ไฮไลท์ให้ดูนะ ทำไม่ได้ ไอ้ที่ไหนวะ เอาปืนชาร์จกูหาย ชิบหายเอ้ย ไม่ได้ดูเนี่ย ไอ้ชิบหาย ปืนชาร์จกูทิ้งไว้ไหน เฮ้ย โอ้ย ตกใจหมดเลย เอาวโลวาจีเดโม ฝากเลยนะ ลองเล่น กูแม่งแคมป์ป้อม สัตว์คนละป้อมแม่งไปชุบชีวิตแล้ว เหี้ย ชุบชีวิตเลยสัตว์ เหี้ยนี่ เหี้ย เกินไปเปล่า ชวนกันไป แล้วก็ลูกก็กลัวนะ ไม่ใช่ตั้งหลักนะ กลัว มา เบอร์เซิร์ก มาดิ แม่งไอ้เหี้ยนี่มันไม่กล้าจริง แม่ผมด่า แต่ไม่เป็นไร กูหนี ศูนย์ไหม ศูนย์ ศูนย์ มันอยู่ไหนอะ What? คลิปมันจะยาวเกินไปหรือเปล่า ข้ามก็ได้นะ กูก็แบบไม่เห็นนะ รำคาญเหี้ย จะออกมาไหมวะเนี่ย น้ำลายกูฟูมปากตอนนี้ รอไฮไลท์ก่อน ตายก่อน ถ้าแหลกๆ ก็คือกูจะแตกอะ ใช่ไหม หายไปไหน